สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2565 นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพค่ะ เราดูกันเป็นแนวทางทุกวันนะคะ เรื่องของ เลขนำโชคนะคะ ก็นำไปปรับใช้นะคะ ตามแต่เราจะสบายใจเนาะไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆของเรานะคะ ถือเป็นเลขนำโชคในแต่ละวัน สำหรับคนเกิดแต่ละวันค่ะ สีมงคลวันศุกร์นี้ค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์เราใช้แดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จนะคะ เน้นที่เหลืองกับขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองเน้นสีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงวันนี้คือดำกับเทานะคะ มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ2 2 3ค่ะ2 2แล้วก็3เลข2กับเลข3นะคะเรื่องของการงานค่ะวันนี้เด่นในเรื่องของ การวางแผนงานนะคะการติดต่องานนะการพูดคุยหรือการที่จะวางแผนที่จะทำอะไรมากกว่า1อย่างตัวคุณเองนะคะยิ่งถ้าทำงาน มากกว่า1อย่างจะยิ่งส่งผลดีต่องานของคุณนะคะงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะงานเกี่ยวกับเรื่องของ การขนส่งอะไรพวกนี้เรื่องของการเดินทางนะคะได้ทั้งนั้นเลยนะคะการติดต่อการประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ที่มันจะทำให้แบบว่า อาจจะทำร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ยก็ได้มีหุ้นส่วนนะคะหรือยังไงก็ตามอนาคตที่ดีก็ยังมีอยู่แล้วงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มั่นคงดีอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะคะเวลามีความคิดหรือมีคนมาชวนทำนู่นทำนี่จะมีหุ้นส่วนที่ดีด้วยนะคะถือว่ามีคนคอยให้คำปรึกษาหารือนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ถือว่าดีค่ะงานวันนี้ ส่วนการเงินจะตึงมือหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์มันเหมือนกับว่าบางทีที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่เนาะนะอยากค่อนข้างจะใช้จ่ายตามใจตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะหมุนพอต้องหมุนพอสมควรมันก็จะฝืดๆตึงมือนะอาจจะต้อง เขาเรียกว่ายังไงอะ เอาตัวนั้นไปจ่ายตัวนี้เอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายตรงนั้นอันนั้นก็วางแผนดีๆนะคะเอาตัวรอดได้แหละเพียงแต่มันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ ความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะความรักไม่ได้ดั่งใจคนโสดก็มีเรื่องให้หงุดหงิดนะมีคนมาชอบเราเราก็ไม่มีเวลาคุยเราก็ไม่ชอบเขานะคะบางท่านก็ยังเสียใจกับเรื่องราวเก่าๆนะคะนะบางทีถ้าเรา ไปชอบใครก็ดูเหมือนมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็จะหงุดหงิดไม่พอใจแต่มันออกแนวแบบว่าความรู้สึกไม่โอเคเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะอย่าไปสนใจเรื่องความรักวันนี้เราโฟกัสในเรื่องอื่นจะมีความสุขมากกว่า คนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องระวังการมีปากเสียงกันนะเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะเรื่องที่เกิดจากความหงุดหงิด นะหงุดหงิดบางทีเราอาจจะ ด้วยสภาพอารมณ์นะแฟนพูดอะไรแฟนทำอะไรมันก็ไม่ถูกใจคุณเราก็บางทีเราหงุดหงิดเราพูดไม่ดีนะเขาก็สวนกลับมานะโอกาสจะทะเลาะกันก็มีเหมือนกันบางท่านไม่ได้ทำอะไรแฟนก็มาหงุดหงิดใส่เราก็ต้องอดทนนะคะก็ประคับประคองกันไปนะคะอย่าหงุดหงิด <laughs> ปัญหามาจากการไม่พอใจกันด้วยเรื่องเล็กน้อยอะค่ะนะส่วนสุขภาพนะคะกินเยอะไปนิดนึงนะคะต้องอย่าตามใจตัวเองในเรื่องของการกินหรือบางทีเราก็ ใช้ชีวิตสบายๆเกินไปนะคะจะเหนื่อยๆเอื่อยๆนะคะกินนั่งนอนอะไรแบบเนี้ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าน้ำหนักตัวเยอะนะก็ต้องพยายามควบคุมบ้างเนาะเพราะไม่งั้นนะเบาหวานความดันไขมันพวกนี้เดี๋ยวมันจะถามหานะคะก็ดูแลตัวเองด้วย ต่อไปนะคะคนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ค่ะ6161การงานวันนี้ก็จะมีความตึงเครียดเล็กน้อยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณทำงานใกล้ชิดกับผู้หญิงนะคะจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงประมาณนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเราตัวเองกดดันนะยิ่งผู้ชายวันจันทร์นะคะถ้าคุณมีหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยจะผิดเราหรือเปล่านะก็ดูเข้ากันไม่ค่อยได้ก็ต้องหรือบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเข้มงวดมากไปนะก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวด้วยนะคะก็ทำงานหน้าที่เราให้ดีที่สุดนั่นแหละส่วนผู้หญิงวันจันทร์นะคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีว่าสถานการณ์ไหนในการทำงานที่คุณจะต้องเข้มงวดกับตัวเองเข้มงวดกับคนอื่นๆเข้มงวดกับลูกน้องบริวารหรือสถานการณ์ไหนที่ผ่อนหนักผ่อนเบาได้มีความยืดหยุ่นเพื่อให้งานมันก้าวหน้าไปได้นะอันนี้ต้องปรับด้วย ก็จะมีเรื่องตึงเครียดเล็กน้อยแหละ นะส่วนการเงินยังไปได้เรื่อยๆนะคะมีใช้มีจ่ายบางท่านเจอสถานะที่เจอสถานการณ์การเงินที่มีความล่าช้ามาไม่ทันใจนะคะหรือบางทีงานล่าช้าทำให้เงินล่าช้าไปด้วย <coughs> ก็ต้องพยายามที่จะประคองตัวไปนะคะวันนี้ต้องบอกว่าประคองตัวเรื่องเงินนะคะส่วนความรักดีนะคนโสดมีโอกาสที่จะ มีโอกาสใหม่ๆเจอคนใหม่ๆมันก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่าเอ๊ะนะเรื่องราวในอดีตคุณปล่อยผ่านไปหมดหรือยังคุณเลิกเข็ดกับความรักหรือยังนะสภาพจิตใจพร้อมที่จะยอมรับความรักใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะคะก็แนะนำให้เปิดใจนะเปิดใจนะแล้วก็ ทำตัวให้เหมือนกับว่าคือบางทีคนที่จะเข้ามาเนี่ยแม่หมอมองว่าส่งผลดีต่อชีวิตคุณมากกว่าที่จะส่งผลเสียนะคะ <coughs> ความรักของคนมีแฟนมีคู่ค่ะโอ้ยเสียง ความรักของคนมีแฟนมีคู่ถือว่าดีนะคะดูแลเอาอกเอาใจกันดีนะบางทีอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบลิ้นกับฟันแต่เพียงแต่ว่าถ้าตัวคุณยึดมั่นว่า นี่แหละคือคนที่ใช่แล้วฉันก็จะอดทนนะคะใครที่มีปัญหาการนะง้อเนี่ยถ้าจะง้อกันนะต้องง้อด้วยแบบว่าเงินของมีค่าของประดับของสวยๆงามๆของที่เขาชอบพวกอย่างเงี้ยนะจะคืนดีกันเร็วนะคะถือว่าดีค่ะความรักยังดีนะคะ สุขภาพนะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะไม่ต้องห่วงนะตัวคุณเองอาจจะอืดๆเอื่อยๆเหนื่อยๆไปนิดนึงนะคะอาจจะไม่ค่อยได้กระฉับกระเฉงเท่าไหร่เราเน้นสบายๆใช้ชีวิตชิลๆก็ไม่เป็นไรนะคะพอเราแข็งแรงทุกอย่างมันก็โอเคเนาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คนเกิดวันอังคาร เลขนำโชคของคุณนะคะ103ค่ะ103การงานวันนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะงานตัวคุณเองก็แบบเรียกได้ว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะหรือบางท่านต้องแบกงานของคนอื่นด้วยนะเอาเป็นว่าก็พยายามอดทนต่อไปก่อนหรือบางท่านที่แบบว่างานเราก็เยอะได้มันชักจะไม่ไหวแล้วนะถ้าสมมติมีคนที่พอจะช่วยได้นะมีลูกน้องมีบริวารนะคะมีคนที่เราพอจะแจกจ่ายงานให้เขาช่วยได้นี่ก็อ่ะโอเคนะไว้ใจคนอื่นมากขึ้นหน่อยบางทีลูกน้องบริวารอาจจะทำไม่ได้ดั่งใจเราหรอกแต่ว่าถ้ามันจะผ่อนภาระลงได้นะก็ลองจัดลำดับ ความยากง่ายของงานดูว่าอันไหนที่จะให้คนอื่นช่วยได้บ้างนะคะบางทีแบกคนเดียวมันก็เหนื่อยในความสำเร็จก็ยังมองเห็นข้างหน้าแหละนะเพียงแต่ว่าเราเองเราต้องบริหารจัดการงานให้ดีนะไม่ใช่ว่าทำอันนั้นก็เอาขนมาทำเยอะเกินไปแล้วประสิทธิภาพงานมันลดลงนะมันจะยิ่งทำให้งานเสร็จช้าหรือสำเร็จช้านะอันนี้ต้องบริหารจัดการดูค่ะ เรื่องการเงินยังมีใช้จ่ายเนาะมันเหมือนกับว่าเราเองเราก็ อาจจะใช้จ่ายตามใจตัวเองต้องบอกว่าขาดวินัยอยู่บ้างนะคะมันเหมือนกับว่าอยากกินฉันก็ซื้ออยาก จ่ายตรงนั้นฉันก็ทำหรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะตัวเราเองเราก็ใจอ่อนใจดีนะบางท่านก็เรื่องของการกินงานเลี้ยงการปาร์ตี้สังสรรค์พวกนี้ก็จะมีบ้างแต่ว่าก็แม่หมอยังมองว่าไม่เดือดร้อนนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องวางแผนให้มันรัดกุมหน่อยนะคะเผื่ออนาคตด้วยความรักดีนะคนโสดมีมิตรภาพใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือมีสังคมใหม่ที่ทำให้คุณได้พบได้เจอใครที่รู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ย มันก็ดีนะก็ชอบนะถ้ายังไม่มีคนคุยถ้าสมมติว่าวันนี้นะเขามีนัดเพื่อนนัดกินเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะไปเลยนะคะนะมีถูกใจติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะคะมีแลกเบอร์แลกไลน์เนาะนะถูกใจนะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นส่วนถ้าที่ก่อนหน้าท่านไหนที่มีคุยกันบ้างเอ้ยวันนี้อาจจะชัดเจนมากขึ้นนะอาจจะมีแบบว่าเปิดตัวหรือมีนัดเดทนะเริ่มแบบว่าจากคุยเป็นเพื่อนก็จะมากกว่าเพื่อนละนะบางท่านเริ่มเปิดตัวว่าเป็นแฟนกันดีไหมอะไรแบบนี้ดูใจกันนะมากกว่าเพื่อนแล้วนะมันออกแนวนั้นถือว่าดีค่ะมีความสุข คนมีแฟนมีคู่ก็ดีค่ะนะยิ่งคนที่เจอปัญหามาก่อนหน้ามีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะจะมีโอกาสที่ได้อยู่ด้วยกันได้พูดคุยนะคะแล้วก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกลับมาดีกันเหมือนเดิมที่รักกันดีอยู่แล้วนะมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยนะคะดูแลเอาใจใส่กันดีมีความสุขมากค่ะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องสายตานะคะตาพร่ามัวแสบตานะเกี่ยวกับการมองเห็นสายตาของเรานี่แหละนะบางท่านก็คือทำงานเยอะเกินไปนะเพ่งหน้าจอมากเกินไปบางท่านก็ถ้างานน้อยก็อาจโซเชียลเยอะไปหรือเปล่านี่คือต้องระมัดระวังพักสายตาบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ18ค่ะ18เรื่องการงานวันนี้ดีนะคะเรียกได้ว่าจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ คือโอกาสในการประสบความสำเร็จการพูดคุยการเจรจาต่อรองเรื่องของการงานนะคะถือว่าดีสุดๆความน่าเชื่อถือนะใครที่ตกงานไปสมัครงานนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยจะยิ่งดีแล้วก็ยิ่งแบบว่าจะง่ายขึ้นเนาะบางทีอาจจะต้องลองติดต่อดูนะผู้ใหญ่หัวหน้าเก่านะคะหรือคนที่เราเคยรู้จักที่เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรแบบนี้นะเราลองติดต่อขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำได้นะคะ คนที่เป็นทำธุรกิจส่วนตัวนี้จะยิ่งดีไปใหญ่เลยเนาะนะทำงานประจำก็ดีผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนนะโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะโอกาสที่เขาจะเห็นฝีมือเราเนี่ยมีสูงมากนะขยันนะ เรื่องของการเงินก็ยังมีใช้จ่ายนะคะไม่ได้เดือดร้อนอะไรอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางหรือบางทีคนบางท่านก็เริ่มคิดถึงเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะก็อาจจะมีวางแผนเรื่องหาเงินทุนหรือบางทีทำงานพิเศษไหมอะไรแบบนี้เพื่อจะให้ได้เงินมากขึ้นก็กำลังมองหาลู่ทางอยู่นะคะมีใช้จ่ายค่ะ ความรักจะไม่สบายใจเท่าไหร่คนโสดก็ มันเหมือนกับมันบางทีบางท่านก็เหงาอะเนาะนะถ้าไม่มีคนคุยก็จะเหงาแล้วก็จะแบบ ทำยังไงดีมีเรื่องคิดมีเรื่องให้เศร้าใจบางท่านเศร้าเรื่องอดีตบางท่านก็เศร้าปัจจุบันนี่แหละที่ไม่มีคนคุยนะคะท่านไหนที่แอบรักแอบชอบก็ไม่กล้าแสดงความรู้สึกบางทีเราลองลุยต่อไปเลยก็ลองดูเนาะนะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอย่างน้อยเราก็จะได้สบายใจสักทีว่าเขาได้รู้ใจเราแล้วนะลองพิจารณาดูนะคะ คนมีแฟนมีคู่มีเรื่องไม่สบายใจนะบางท่านก็มีเรื่องของความหวาดระแวงนะคะแฟนเหมือนกับแฟนทำงานไม่ค่อยได้เจอกันมีระยะห่างโน่นนี่เหมือนเขาไม่สนใจนะคะค่อนข้างกังวลใจว่าอนาคตจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะยิ่งท่านที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าเนี่ยยิ่งไม่สบายใจกลัวกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้ก็ต้องตั้งสติดีๆแล้วก็อยากให้มองทุกอย่างในแง่ดีก่อนบางทีเราคิดเองเราคิดไปเองเราคิดเยอะไปเองเพราะเราอ่อนไหวนะมันก็เป็นไปได้นะคะต้องควบคุมสติควบคุมจิตใจเราเนาะ เรื่องสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีสุขภาพจิตโอเคทุกอย่างดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ 817 817 เรื่องการงานนะคะการงานดีนะคะเพียงแต่ว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าตัวคุณเองต้องบอกว่าอันนั้นก็ต้องไปจัดการอันนี้ก็ต้องทำนะคะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆเนาะขนาดบางท่านทำงานประจำจากที่ไม่ค่อยได้ออกข้างนอกก็อาจจะได้ออกข้างนอกหรือบางทีก็ต้องวิ่งเต้นเรื่องงานเยอะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องวิ่งเต้นติดต่อเรื่องการตลาดโน่นนี่นั่นนะคะลุยนะมันถึงจะสำเร็จคุณมีโอกาสในการก้าวหน้าของงานสูงมากแต่เราต้องลุยเองอะค่ะเนาะนะในส่วนของคนที่ ตกงานอยู่นะคะคนที่ยังไม่มีงานทำหรือกำลังคิดว่าฉันจะทำอะไรดีวันนี้อยู่นิ่งไม่ได้นะคะนะต้องออกเลยนะออกไปสมัครงานออกไปหางานไป ติดต่อนู่นนี่นั่นนะคะต้องลุยเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จเรื่องงานนะคะดวงงานดีอยู่นะคะแต่เราต้องลุยค่ะ เรื่องการเงินนะคะยิ่งทำงานเยอะขยายงานอย่างคนทำธุรกิจส่วนตัวยิ่งขยายสาขาทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่าหนึ่งอย่างเงินยิ่งมาเยอะเพราะฉะนั้นหยุดนิ่งไม่ได้นะคะหยุดนิ่งไม่ได้งานเนี่ยต้องลุยต้องมาแล้วเงินมันมาตามแน่นอนค่ะนะบางท่านก็ต้องวางแผนการเงินให้รัดกุมมากขึ้นนะคะ เรื่องความรักจะยังนิ่งๆอยู่แต่นิ่งแบบสบายใจนะคนโสดฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้แหละนะชีวิตเราก็ทำงานกลับบ้าน <laughs> ทำงานกลับบ้านมีความสุขได้อยู่คนเดียวแล้วนะคะบางท่านถ้ามีคนคุยบ้างก็มาทางสายงานนั่นแหละแต่คุณเองคุณยังไม่อยากจะผูกมัดยังไม่อยากจะจริงจังฉันอยู่แบบนี้ฉันสบายใจดีแล้วนะคะ นะท่านไหนที่อยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบมันก็ยังต่างคนต่างก็อยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่เนาะก็ยังไม่ได้คืบหน้านะคะความรักคนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะต่างคนต่างอยู่เล็กน้อยเราทำงานแฟนทำงานอาจจะ เจอกันน้อยหรือคุยกันน้อยในวันนี้ก็ไม่เป็นไรคุณก็รู้สึกว่าคุณก็สบายใจดีแบบนี้แฟนก็เช่นเดียวกัน นั่นแต่คนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าคนที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะมันต้องมีเนาะท่านบางท่านก็มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ยังอยู่ใครอยู่มันอยู่นะคะในวันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่เหมาะสำหรับการจะต้องมาปรับความเข้าใจมาพูดคุยแต่มันดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มมีความหวังว่าจะกลับมาดีแล้วล่ะนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะใช้เวลาหน่อย สุขภาพนะคะก็จะเป็นการเจ็บป่วยตามวัยนะคะคนที่อายุเยอะมันก็จะมีแบบว่ามีปวดเมื่อยมีปัญหาสุขภาพบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ก็เน้นไปเรื่องของสายตาส่วนคนอายุน้อยบางทีเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นอะไรแบบนี้เนาะนะก็ต้องพิจารณาตามสถานการณ์หรือตามหน้าที่การงานกิจวัตรของเรานะคะแต่โดยรวมยังถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงอยู่ค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เลขนำโชคของคุณค่ะ 51012 51012 การงานอาจจะ ไม่เป็นอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะคะ ทำงานก็ทำงานแบบไม่ค่อยมีความสุขมันเอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกงานเผลอๆไม่ค่อยอยากไปทำงานด้วยซ้ำนะมันออกแนวเหนื่อยๆนะแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะด้วยสภาพจิตใจด้วยบรรยากาศการทำงานทำให้รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยกระตือรือร้นก็แนะนำให้พยายามปรับสภาพจิตใจเราให้แบบว่าสดใสสดชื่นมากขึ้นในขณะเดียวกันลดความคาดหวังเรื่องงานลงเราประคองตัวเรื่องงานไปก่อนนะคะหาความสุขใส่ตัวนะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำหรือบางทีบางท่านอาจจะมีแบบว่ามีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจปล่อยไปนะคะอดีตเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือเราต้องทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตที่ดีต่อไปนะคะเน้นที่การทำงานในปัจจุบันให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถของเรานะคะเราทำตัวให้สดใสสดชื่นนะกระตือรือร้นหน่อยการเงินดีมากนะวันนี้เงินคล่องตัวเงินแบบมีใช้จ่ายสบายมากนะที่รอเงินก็จะได้เดี๋ยวคนค้าขายคนทำธุรกิจวันนี้เงินเข้ามาเยอะนะในขณะเดียวกันก็คงจะต้องพิจารณาด้วยแหละว่าเงินเข้ามาเยอะเราจ่ายเยอะหรือเปล่านะส่วนใหญ่คุณจ่ายคุณก็จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแหละนะคะเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านของเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะถือว่าวันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะคะใครรอคอยเรื่องเงินอยู่นะมีเงินเข้ามาเยอะแน่นอนค่ะ ความรักจะนิ่งหน่อยนะไม่ต้องไปคาดหวังนะคนโสดเองก็นิ่งอ่ะบางท่านนะคะถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่รักใครชอบใครแอบชอบแอบมองยังต้องแอบต่อไปนะยังทำอะไรไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้สนใจเราแล้วเราไปวิ่งเต้นเราไปพยายามคุยเขาก็ไม่ได้มีเวลาคุยด้วยนะบางท่านก็ทำแต่งานไม่สนใจความรักบางท่านสนใจแต่ไม่มีเวลาก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องความรักเนาะเราแค่แบบว่าประคับประคองชีวิตเราให้มันมีความสุขมากที่สุดบางท่านบอกว่ามันไม่มีความรักเข้ามานานแล้วนะคะเราต้องปรับนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีความรักนานแล้วอ่ะถ้าใครรู้สึกว่าฉันก็อยากมีใครสักคนบ้างอะไรแบบนี้หนึ่งคุณต้องคิดแล้วแหละว่าเราทำงานเยอะไปหรือเปล่า เรามีเวลาสำหรับเรื่องนี้จริงๆไหมนะคะหรือบางทีอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะให้มีเวลาว่างมากขึ้นมีเวลาไปเที่ยวมั่งไปใช้ชีวิตสบายๆมั่งไปพบเจอผู้คนบ้างไม่ใช่แบบว่าอยู่ติดที่ไม่ไปไหนเลยแบบนี้ก็จะไม่มีใครเข้ามาเนาะ นะในขณะเดียวกันคนมีแฟนมีคู่นะความรักก็ต้องใช้ความอดทนนะวันนี้ต้องใช้ความอดทนบางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์บางอย่างถือว่ารักกันดีไหมรักกันดีแต่มันก็จะมีวันที่เรามีความสุขหรือมีวันที่ไม่ค่อยพอใจ ไม่โอเคนะก็ต้องอดทนนะคะยังต้องอยู่กันแบบนี้ยังต้องคบกันกับแฟนแบบนี้นะคนที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะอึดอัดเล็กน้อยกับสถานการณ์บางอย่างนะคะส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้ายังนิ่งอยู่นะยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่คิดว่านั้นเราทำยังไงความรักถึงจะดีขึ้นทำไงถึงจะปรับความเข้าใจกันได้ปัญหาอยู่ตรงไหนพยายามหาทางแก้ไขไปซึ่งบางทีการแก้ไขในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดหรือลองคิดในแง่มุมที่ใหม่ๆบ้างนะคะก็จะช่วยให้ทุกอย่างมันน่าจะแก้ไขได้ง่ายขึ้นเนาะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็ เรื่องของอาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะชีวิตก็สะดวกสบายเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ202ค่ะ202การงานวันนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนนะคุณจะได้ข้อสรุปในเรื่องของการงานนะคนที่ทำงานประจำนะคะคนที่ทุ่มเทในเรื่องของการงานมานานทุกอย่างวันนี้หายเหนื่อยคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันชัดเจนมันจะมีข่าวดีคุณจะรู้ว่าคุณจะดำเนินงานคุณไปในทิศทางไหนนะคะทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าวันนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยเหมาะสำหรับการทำอะไรใหม่ในเรื่องของการงานนะโครงการใหม่นะไอเดียใหม่ความคิดใหม่หรือว่าบางที การที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆชีวิตใหม่งานใหม่นะถือว่าดีมากนะคะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคนที่ทุ่มเททำงานมานานข่าวดีอย่างที่แม่หมอบอกนะทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นได้รับคำตอบที่คุณต้องการวันนี้หายเหนื่อยแต่สำหรับใครที่มีงานค้างงานที่เราแบบว่าเราซุกๆไว้แล้วไม่ไปสนใจมันนะคะแอบไว้ต้องเอามาเคลียร์นะต้องเอามาเคลียร์ต้องสะสางงานนะเพราะไม่งั้นมันไอสิ่งที่เราซุกไว้นั่นแหละมันจะสร้างปัญหาให้เราเพราะฉะนั้นเคลียร์งานให้เรียบร้อยค่ะ แต่ถือว่าเป็นอีกวันที่ดีมากกว่าเสียนะคะทุกอย่างเป็นบวกค่ะเรื่องของความการเงินนะคะการเงินมีใช้จ่ายสบายเนาะไม่เดือดร้อนค่ะต่อให้เดือดร้อนนะผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นมีคนที่เราไปขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองได้ บางท่านถ้าเราอายุเยอะแล้วนะหน้าที่การงานเราดีการเงินเราดีไม่มีปัญหาอาจจะเป็นต้องเป็นตัวคุณที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนี่ก็อยู่ที่สถานะของเราเนาะโดยรวมแล้วรับมือกับสถานการณ์การเงินได้ดีค่ะ ความรักนะคะก็ ผีเข้าผีออกเนาะคนโสดก็ไม่รู้จะเอายังไงกับตัวเองไม่รู้จะเอายังไงกับความโสดนะคะมีคนในใจคุณแหละแต่ว่าคนในใจคุณเนี่ยก็ทำให้คุณหวั่นไหวพอสมควรบางทีคนที่เราคุยมันก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะยังลังเลใจว่าฉันจะเปิดตัวดีไหมบางท่านถ้าเป็นผู้หญิงวันเสาร์นี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคนที่คุยกับคุณนะคะคนที่คุยกับคุณเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่มั่นใจหนึ่งละเขาจริงจังกับเราไหมนะคะเขาโสดจริงหรือเปล่าหรือว่า บางทีเรารู้สึกว่าเขาชอบเราเขาก็จีบเรานะก็ชอบกันดีอยู่แต่ทำไมท่าทีเขานิ่งๆพอเราเห็นเขานิ่งเราเห็นเขาไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะพูดคุยในการที่จะพัฒนาความสามารถอาจจะคุณลังเลใจ นะบางท่านก็คุยหลายคนเนาะ แล้วก็ลังเลใจในการที่จะเลือกใครสักคนก็หวั่นไหวแต่ไม่กล้า <laughs> ตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆแหละเนาะ นะผู้หญิงต้องระวังหน่อยนะคะบางทีอาจจะเจอคนที่มีแฟนมีคู่แล้วหรือเขาไม่ได้จีบเราคนเดียวนะก็ต้องดูจนกว่าจะแน่ใจนะคะส่วนผู้ชายวันเสาร์แน่นอนนะคุณเจอคนถูกใจเจอคนที่มีเสน่ห์แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าอารมณ์เขาก็ไม่รู้ว่าเขาชอบเราหรือเปล่านะคะก็เราอาจจะต้องแสดงออกให้มากขึ้นนะคะว่าเราจีบนะเราชอบนะส่วนคนมีแฟนมีคู่ค่ะ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะการแสดงอารมณ์หรือบางทีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ไม่นิ่งนะผู้หญิงวันเสาร์คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีบางทีคุณอารมณ์คุณไม่นิ่งเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเดี๋ยวแฟนเขาจะเบื่อนะคะคุยกับเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเขาก็เอาใจคุณไม่ถูกไม่รู้จะเอาใจคุณยังไงนะคะ ส่วนผู้ชายวันเสาร์นะผู้ชายวันเสาร์ก็ต้องเข้าใจแฟนคุณบางทีแฟนคุณบางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็ต้องเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นวันนั้นของเดือนไหมหรือบางทีมันอาจจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเขาเปลี่ยนนะก็เอาอกพยายามที่จะเข้าใจกันนะคะถือว่าดีอยู่นะคะก็ยังรักกันดีอยู่ สุขภาพแข็งแรงถ้าจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างก็จากการทำงานหนักจากการทำงานเยอะหรือจากการคร่ำเคร่งในเรื่องของการงานนะคะปวดหัวนะปวดบ่าปวดไหล่ปวดกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆนะคะพักผ่อนก็หายก็ดีขึ้นค่ะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2565 นะคะครบถ้วนคนเกิดทั้ง 7 วันแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะขอให้เป็นอีกวันที่เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะพรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ